สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ TNN Wealth Live นะคะเจาะลึกกลยุทธ์การลงทุนทุกสินทรัพย์ไปพร้อมกับกูรูชั้นนำของประเทศค่ะสำหรับวันนี้เจาะลึกกันที่ตลาดหุ้นไทยนะคะ ติดตามอัปเดต SET Index ได้ในช่วงของ Wealth Recap ค่ะ เปิดตลาดมาในแดนลบนะคะสำหรับตัวของ SET Index ไทยค่ะ ปิดตลาดไปในภาคเช้าลบไป 4.77 จุด ปิดไปที่ 1,271.80 จุด volume เบาบางมาก ๆ นะคะ 16,000 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ ส่วน MAI เองก็บวกสวนขึ้นมาได้ 0.72 จุดนะคะ ปิดไปที่ 215.29 จุด volume 162 ล้านบาท ไปดูกันที่ 5 อันดับหลักทรัพย์นะคะ KTB บวกมา 1 บาทนะคะ28 บาท 75 สตางค์ KBank บวกมา 2 บาท ปิดที่ 191 บาท แบงก์กรุงเทพนะคะ บวกมา 2 บาท ปิดที่ 161 บาท 50 สตางค์ SCB บวกมาบาท 50 สตางค์ ปิดที่ 132 บาท ปตท บวก 2 25 สตางค์นะคะ ปิดที่ 31 บาท 50 สตางค์ หุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์เขียวยกแผงค่ะนะคะ ช่วงปลายปีแบบนี้บางคนก็ซื้อปันผลเอาปันผลนะคะ บางคนก็ซื้อเพื่อจัดพอร์ตการลงทุนนะคะ ภาพรวมของโอกาสในการลงทุนในตลาดหุ้นไทยในช่วงโค้งสุดท้ายของปีโอกาสอยู่ที่หุ้น กลุ่มไหนตัวไหนเป็นพิเศษไหมนะคะ ในแง่ของกลยุทธ์จะต้องลงทุนเพื่อรับปันผลหรือจะหวัง capital gain กับตลาดหุ้นไทยได้ดี จะปรับพอร์ตยังไงกันดีนะคะ เดี๋ยวไปพูดคุยกับผู้รู้ค่ะ ติดตามได้ในช่วงของ Wealth Talk ค่ะ ช่วงนี้ได้รับเกียรติจากทางด้านของคุณก๊อฟณรงค์เดช จันทรไพศาลจากบริษัทหลักทรัพย์เอร่าค่ะ คุณก๊อฟสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านด้วยครับ
ค่ะ คุณก๊อฟคะสำหรับในเดือนสุดท้ายของปีนี้นะคะ โอกาสที่เราจะเห็นหุ้นไทยฟื้นทะยานขึ้นไปปิดสวยๆเลยนะคะมีโอกาสมากขนาดไหนรวมไปถึงปัจจัยอะไรที่ต้องจับตาเป็นพิเศษบ้างคะ
ครับเราอาจจะไม่ได้คิดว่าตัวของตลาดหุ้นไทยในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยมันจะมีภาพของการที่แบบจะเร่งตัวขึ้นไปแบบ สวยอะไรมากเท่าไหร่นักนะถ้าเราพิจารณาจากในแง่ของตัว
ค่ะ
valuation ที่ณปัจจุบันเองเนี่ยมันค่อนข้างมีความตึงตัวในระดับหนึ่งนะครับในแง่ของการเติบโตของเศรษฐกิจไทยในปีหน้าซึ่งโตต่ำที่สุดในภูมิภาคนะครับ เรียกว่ามันก็เป็นปัจจัยที่มันค่อนข้างที่จะกดดันตัวของ SET Index ในระดับหนึ่งซึ่งทำให้โอกาสในการที่เซ็ตมันจะขยับขึ้นไปเปิด upside เยอะๆเนี่ยมันจะมีค่อนข้างน้อยนะครับ SET Index ผมเชื่อว่ามันก็คงจะเล่นกันไปในกลุ่มที่มันเป็นกลุ่ม สำคัญนะครับก็จะมี3ตัวก็แบงค์นะครับที่ผลประกอบการมีความแข็งแกร่งนะฮะแล้วก็ไตรมาส 4 เองก็ยังมีโอกาสในการแข็งแกร่งอีก บวกกับในช่วงของช่วงนี้ก็จะมีมาตรการในเรื่องของการเยียวยาน้ำท่วมมาตรการในการสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจหลังจากที่เราโดนเรื่องน้ำท่วมไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยซึ่งก็เรื่องดีที่ว่ามันก็สามารถที่จะคลี่คลายได้ไหวแต่สิ่งที่เราคาดหวังก็คือว่าณปัจจุบันเองเนี่ยนะครับ รัฐคงอาจจะเห็นการออกมาตรการซึ่งน่าจะเป็นมาตรการที่ไม่ทำให้ NPL ของแบงก์มันปึ๊บขึ้นมาอีกรอบหนึ่งซึ่งมันก็อาจจะส่งผลทำให้ตัวแบงก์เนี่ยวันนี้เราก็จะเห็นเลยว่า พวก KBank นะครับ BBL เองก็เร่งตัวขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่อีกครั้งฉะนั้นเม็ดเงินเองเนี่ยมันก็น่าจะยังอยู่ในกลุ่มเหล่านี้แหละนะครับที่พยายามที่ดึงขึ้นไปแต่ความเสี่ยงของ index หลักเนี่ยผมมองว่าเดือนนี้มันไปอยู่ที่ตัวของ Delta เป็นส่วนใหญ่เนื่องด้วยว่าณปัจจุบันเนี่ย Delta เองเนี่ยเรียกว่าราคาค่อนข้างสูงแล้วก็ Market Cap อยู่ในแบบค่อนข้างเยอะมากๆนะครับถ้าเซ็ต50เนี่ยอยู่ที่ระดับเกิน 10% อยู่แล้วก็คือประมาณ 15-20% เลยในขณะที่เซ็ต100ก็อยู่ประมาณ
ค่ะ
10-15% นะครับฉะนั้นเนี่ยโอกาสในการที่จะเห็นกองทุนเนี่ยมีการปรับน้ำหนักมาเพื่อที่จะ rebalance นะครับเอาตัวเดลต้าออกนะฮะก่อนที่มันจะต้อง เรียกว่าต้องแจงนะฮะเพราะว่ามันจะตัวเซ็ตบ้านเราเนี่ยมันจะถูก cap เอาไว้นะฮะตัวแต่ละหุ้นแต่ละตัวเองเนี่ยมันต้องไม่เกิน 10% ฉะนั้นเนี่ยเวลาตัวของกองทุน ETF ต่างๆปรับน้ำหนักเนี่ยเดลต้ามันมีโอกาสเหมือนกันที่มันจะต้องลงมาพักซึ่งมันจะถ่วงตลาดได้ในระดับหนึ่งฉะนั้น SET Index โดยรวมเนี่ยมันน่าจะเป็นภาพของการที่ออกด้านข้างแล้วก็เดือนนี้อาจจะเห็นภาพของการผันผวนที่ค่อนข้างแรงนะครับแต่ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือการที่เม็ดเงินมันไหลออกมาจากเดลต้าเนี่ยมันก็อาจจะไปหากลุ่มอื่นนะครับที่เรียกว่า มีความปลอดภัยมากกว่านะครับตัว Market Cap เนี่ยอยู่ในระดับที่มันน้อยกว่าเกณฑ์เยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างหุ้นแบบพวกของ ค้าปลีกที่มันลงมาลึกแล้วนะครับแล้วมันก็อาจจะไม่ได้มีdownside อะไรเยอะแต่ด้วยความที่มันก็ยังติดประเด็นหลายๆของเขาแล้วก็การใช้จ่ายภายในมันยังเรียกว่ามันยังค่อนข้างตึงตัวเนี่ยมันก็เลยอาจจะทำให้ เม็ดเงินก็ไหลเข้าไปในช่วงสั้นก็เป็นการเขาเรียกว่า
ค่ะ
rebound ขึ้นมาในช่วงเดือนนี้ถ้ามองว่าโอเคมองอย่างหนึ่งก็คือตลาดไม่ไปไหนหรอกเพราะว่าเม็ดเงินเนี่ยมันไม่ได้เข้ามาเยอะถ้าเราดูในแง่ของแบบ flow เองเราจะเห็นได้ชัดเลยว่า flow ของนักลงทุนต่างชาติเนี่ย มันยังเป็นภาพของการที่ไหลออกต่อเนื่องนะครับเนี่ยก็คือยอดสะสมมามันติดลบต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็การไหลเข้าก็น้อยมากก็คือเข้าวัน2วันแล้วก็สุดท้ายไหลออกอยู่ดีแล้วก็เน้นเป็นฝั่งในการที่ฝั่งขายมากกว่าฉะนั้นโดยภาพรวมเองเนี่ยมันก็เรียกว่าแอบยังไม่ค่อยน่าสนใจเม็ดเงินในภาพสถาบันเองก็ยังเป็นภาพของการแบบขายสุทธิต่อเนื่องอะไรประมาณนั้นฉะนั้นโดยรวมเองมันเป็นเม็ดเงินก้อนเก่ามันก็จะเป็นการ เรียกว่า rotation ของมันไปเรื่อยนะออกจากเดลต้าจะไปเข้าพวกค้าปลีกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไปเข้าตัวสื่อสารแต่สุดท้ายเดี๋ยวมันก็ต้องวนกลับเข้าไปหาเดลต้าใหม่นะครับหรือแบงก์เองขึ้นมาระดับหนึ่งโดน take เสร็จก็จะเวียนอยู่ในกลุ่มแค่นี้ส่วนกลุ่มอื่นก็อาจจะไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมคือฉะนั้นการเล่นตัวของตลาดหุ้นไทยเองมันจะเล่นค่อนข้างยากจับจังหวะ timing ให้ดีนะครับแล้วก็วนเวียนอยู่ไม่กี่กลุ่มแค่นี้แหละนะครับ ตัวแบงก์ตัวสื่อสารนะครับตัวเดลต้าอยู่แค่นี้แต่ว่าเดือนนี้อาจจะมีความเสี่ยงเรื่องเดลต้าค่อนข้างสูงหน่อยอาจจะต้องระมัดระวังซึ่งผมคิดว่าน่าจะเกิดในช่วงประมาณกลางเดือนนี้นะฮะเพราะว่ามันจะอาจจะเริ่มการเห็นการทำ
ค่ะ
window dressing การ rebalance port มากขึ้นในช่วงประมาณใกล้ๆจะสิ้นปีก็คือประมาณช่วงกลางเดือนนะครับสัปดาห์ที่3สัปดาห์ที่4อันนี้ก็อาจจะเห็นความผันผวนที่ค่อนข้างสูงขึ้นในขณะที่ปริมาณการซื้อขายเนี่ยปกติแล้วในช่วงเดือนนี้มันลดลงอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยมันจะอาจจะสร้างความผันผวนที่เพิ่มขึ้นได้ก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ครับ
ค่ะ ค่ะน่าจะมีความผันผวนแบบในเชิงทิศทางไหนอะคะแล้วก็มีกรอบเท่าไหร่คะขออนุญาตดูนิดนึง
คิดว่ายังมองเหมือนเดิมว่าคือ SET Index เนี่ยโอกาสณปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าคงไม่ได้หลุดโซนบริเวณ1230ได้ง่ายๆนะครับเราก็จะเห็นว่ามันลงมาข้างล่างนี้1250มันพยายามจะยืนไหวแล้วมันก็ดีดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่า
ค่ะ
upside ด้านบนยังมองเหมือนเดิมว่าจริงๆเนี่ยระยะในการเหวี่ยงมันก็ขึ้นไปได้ถึง1320นะครับแต่ว่าเบื้องต้นเองผมว่าโซนตรงเนี้ยนะครับ1280จะเป็นแนวต้านแรกถ้าเอาเทคนิคเนี่ย1280เป็นแนวต้านแรกฉะนั้นตรงนี้ในช่วงสัปดาห์2สัปดาห์นี้คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณแค่1250ถึง1280ยังไม่น่าจะขยับขึ้นไปไหนได้ไกลนะครับยกเว้นว่ามีปัจจัยอื่นที่อาจจะเข้ามากระทบอะไรประมาณนั้นแต่โดยรวมก็คิดว่าไม่น่ามีอะไรมากนะครับถ้าเราไม่ได้มีตัวมาตรการในการออกกระตุ้นเศรษฐกิจหรือมีการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างใหญ่ที่ออกมาเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นเนี่ยน่าจะไม่ไปไหนนะอยู่ตรงนี้แหละนะครับเหวี่ยงออกด้านข้างมันไปครับ downside ไม่ได้เยอะแต่
ค่ะ
upside ก็ไม่เยอะเหมือนกันครับ
ค่ะแนวโน้มเรื่องของดอกเบี้ยทั้งเฟดแล้วก็บ้านเราเองนะคะทางบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าประเมินว่าน่าจะออกมารูปแบบไหนจะมีเอฟเฟกต์ยังไงกับเซ็ตไหมคะ
ตัวของดอกเบี้ยเฟดเนี่ยเราคิดว่าการประชุม FOMC วันที่ 90 นี้เนี่ยยังไงก็ตามน่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงนะครับ อีก 0.25% แต่ประเด็นคือณปัจจุบันเนี่ยตลาดรับรู้ไปในระดับหนึ่งแล้ว ถ้าเราดูตัว CME Fed Watch 2 ณ ปัจจุบันเนี่ยตลาดคาดการณ์ไปเลยว่าประมาณ 87% เนี่ยคือคิดว่าเฟดลดอัตราดอกเบี้ยแน่ๆ แต่ key สำคัญก็คือว่าต้องดูซิว่านะครับตัว dot plot ที่ออกมาจะเป็นยังไงบ้างนะครับคุณโจพาเวลจะมีการส่งสัญญาณในการที่จะ ถึงโอกาสในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในช่วงของปีหน้าอย่างไรไอเนี้ยก็จะเป็น key ที่ค่อนข้างเราเรียกว่ามีความสำคัญมากกว่าในช่วงของการประชุมเฟดนี้เลย ถ้าคุณโจพาเวลส่งสัญญาณที่ค่อนข้างโอเคนะฮะ dovish มากขึ้นเลยว่าน่าจะต้องปรับลดต่อนะในช่วงของไม่ว่าจะเป็นเดือนมกรานะครับ เดือนมีนาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมที่ค่อนข้างดี คือปรับลดต่อเลยในไตรมาสที่1เนี่ยนะครับ จากเดิมที่เราจะเห็นเลยว่าเมื่อวานนี้ตัวเลข ISM นะครับเรื่องของPMI ภาคบริการเนี่ยออกมาไอภาคผลิตเนี่ยออกมาเนี่ยเรียกว่ายังติดลบต่อเนื่องก็คือต่ำกว่าระดับ 50 เนี่ย ฉะนั้นเนี่ยมันเริ่มเห็นสัญญาณแล้วว่าตลาดแรงงานไม่ดีนะครับ ตัวของภาคการผลิตก็ไม่ได้ฟื้นตัวขึ้นมาได้เลย ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะส่งสัญญาณเพิ่มเติมว่าไตรมาสหนึ่งก็น่าจะต้องมีโอกาสในการลดอีก อันนี้มันจะเห็น flow ที่อาจจะเข้ามาทั้งโลกแหละนะครับ ไม่ได้แค่ตลาดหุ้นไทยอย่างเดียว อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าส่งสัญญาณไม่ส่งสัญญาณมากเรามันระวังนะเรียกว่าแรง sell on fact เพราะว่ารับเรื่องนี้เล่นเรื่องนี้กันไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ แต่ flow จริงๆแล้วถ้าเราเห็นได้ชัดว่าจริงๆในช่วงนี้มันก็ไม่ได้ไหลเข้าหุ้นไทยอยู่ดีนะฮะมันก็ไหลมาค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะครับ ในขณะอีกการหนึ่งก็คือปัจจัยเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของกนง.ที่จะมีการประชุมในเดือนนี้ เราก็คิดว่ามีโอกาสค่อนข้างสูงเหมือนกันที่จะลดอัตราดอกเบี้ย ซึ่งถามว่าหนุนตัวไหนก็หนุนพวก real sector ทั้งหมดก็โดยรวมถือว่าดี แต่คิดว่าโอกาสในการที่กนง.จะลดอัตราดอกเบี้ย ต่อเนี่ยมันค่อนข้างน้อย ปัจจุบันเราอยู่ในอัตราดอกเบี้ยใน rate ที่ค่อนข้างต่ำมากนะครับ เราอยู่ที่ 1.5% คือมันไม่ได้สูงมาก คืออย่างเฟดณปัจจุบันเนี่ยอยู่ 4% นะครับโอกาสในการลดปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยยังมีค่อนข้างสูง แต่เราเนี่ยอยู่ประมาณโซน 1.5% เนี่ยนะครับ เราคิดว่าตัวของกนง.เองเขาก็อยากที่จะเก็บกระสุนเอาไว้ ฉะนั้นการปรับลดดอกเบี้ยประมาณแค่ครั้งนะครับ ครั้งหนึ่งแล้วก็โอกาสในการลดอีกเนี่ยมันน้อยมากๆในปีหน้า คืออย่างมากสุด สมมุติว่าลดเดือนธันวานี้อีก 0.25% นะครับณปัจจุบันก็อาจจะเหลือในปีหน้าอีกแค่ครั้งหรือ 2 ครั้ง คือดอกเบี้ยผมเชื่อว่าโอกาสในการที่มันจะต่ำ 1% มันมีน้อยมากๆสำหรับตัวเศรษฐกิจไทย เพราะว่าด้วยความที่ 1 เศรษฐกิจเรามัน เรียกว่ามันไม่ได้ drop ลงมา คือมันก็ยังอยู่ทรงตัวในระดับนี้เนี่ยนะครับ 2-3% บวกลบแถบๆนี้ ฉะนั้น คิดว่าคงไม่ได้ส่งผลกระทบต่อหุ้นไทยอย่างมีนัยยะเท่าไหร่นะครับแต่อาจจะต้องดูสัญญาณว่าที่กนง.เขาส่งมาเนี่ยเขามีความเป็นห่วงเรื่องเศรษฐกิจไทยมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็เขาพิจารณาว่าปีหน้าเศรษฐกิจไทยมันจะโตอย่างไรถ้าเกิดว่ากนง.เขาเห็นว่าเศรษฐกิจไทยปีหน้าเนี่ยจริงๆก็ยังดูแล้วมีความแข็งแกร่งนะฮะแล้วก็อาจจะยังเห็นภาพของการฟื้นตัวขึ้นได้จากหลายๆปัจจัยอันเนี้ยก็จะเป็นภาพรวมที่ดีแต่ผมคิดว่าโดยรวมคงยังไม่มีนะเนื่องด้วยว่าเราอาจจะต้องเผชิญในเรื่องของการเลือกตั้งอีกทีนึงนะครับในช่วงปีหน้าว่าสุดท้ายการเมืองของเรามันจะเป็นยังไงบ้างนะถ้าการเมืองของเราในช่วงของปีหน้าเองเนี่ยมันมีเสถียรภาพมากขึ้นนะมันชัดเจนอันนี้มันก็จะเป็นภาพที่ทำให้นักลงทุนต่างชาติอาจจะมีความเชื่อมั่นมากขึ้นแต่ณปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อว่านักลงทุนต่างชาติเองรวมทั้งนักลงทุนไทยเองก็ยังไม่ได้มีความมั่นใจกับเรื่องของการเมืองเท่าไหร่ว่าสุดท้ายแล้วใครจะได้เป็นรัฐบาลนะครับเราก็จะมีการออกนโยบายเศรษฐกิจอย่างไรหรือว่ามีการปรับโครงสร้างทางพื้นฐานของเศรษฐกิจไทยอย่างไรฉะนั้นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยใน เดือนธันวาคมนี้ของกนง.เองจริงๆคิดว่าไม่น่าจะมีผลมีนัยยะนะครับต่อตัวของตลาดหุ้นไทยมากเท่าไหร่นักนะครับก็อาจจะเป็นแค่ sentiment เชิงบวกบางๆจางๆแล้วกันในช่วงของสัปดาห์2สัปดาห์นี้ครับ
ค่ะ หุ้นที่พอจะห่อข้ามปีมีแนะนำไหมคะ
ยังตัวเดิมนะฮะหุ้นที่เราชอบอยู่ก็ยังเป็น AOT นะครับที่คิดว่าก็ยังสามารถที่จะถือได้นะครับแล้วก็ห่อได้ถ้าเป็นหุ้นไทยนะถ้าเป็นหุ้นไทยที่ต่างก็จะเป็นหุ้นไทยนะโดยรวมเราก็ยังมองว่าไปต่างประเทศอาจจะดีกว่าหุ้นจีนหุ้นอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยยังสามารถที่จะซื้อได้ที่เป็น
ค่ะ
tech เนี่ยนะครับแล้วก็ run ขึ้นไปเลยถึงปีหน้าแต่หุ้นไทยเนี่ยเราก็จะมีหุ้นใน universe เราน้อยมากนะครับตัวหนึ่งก็จะมีตัวของAOT นะครับที่คิดว่าปีหน้าเองก็น่าจะยังเป็นภาพของการ perform จากผลประกอบการที่มันยังเป็นภาพของการฟื้นตัวขึ้นนะครับ True นะฮะ การ turnaround ของเขาที่มันกลับมานะครับก็คิดว่าปีหน้าเองก็ยังเป็นตัวที่น่าจะสามารถ perform ได้ตัวนี้ก็หาจังหวะในการลงมาทยอยเก็บอย่างเงี้ยก็ยังค่อนข้างที่จะโอเคตัวหลักๆเราถ้าเป็นหุ้นไทยก็จะมีแค่ประมาณ2ตัวนี้นะครับแต่ตัวอื่นก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับก็เล่นเป็นรอบๆไปนะครับแบงก์นี่ก็ค่อนข้างที่จะมีความตึงตัวแล้วก็อาจจะต้องรอดูไปก่อนนะครับตรงนี้ก็โฮอย่างเดียวสำหรับตัวของแบงก์นะครับแต่ว่า ไม่ได้เป็นการซื้อเพิ่มแต่อย่างใดแล้วสำหรับหุ้นในกลุ่มธนาคาร
ค่ะมาต่อกันที่ทองคำนิดนึงนะคะมีโอกาสทำไฮในช่วงเดือนนี้ไหมคะ
ทองคำขึ้นมาเร็วกว่าที่เราคาดไว้เยอะนะครับถ้าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราคุยกันว่าน่าจะขึ้นมา test high เดิมตรงนี้ก็คือโซน range 4245 ซึ่งเมื่อวานนี้ขึ้นมาแล้วแล้วก็ณปัจจุบันน่ะจากการที่เฟดเนี่ยนะครับเนี่ยถ้าเราดูภาพนี้ก็คือว่าโอกาสเนี่ยของการปรับลดดอกเบี้ยตอนนี้เนี่ยตลาด bet ไปค่อนข้างเยอะแล้ว 87% เนี่ยฉะนั้นตรงนี้มันเลยทำให้การขึ้นของทองคำมันมีความจำกัดแล้วก็มีโอกาสพอสมควรที่ผมเชื่อว่าวัน2วันนี้ทองคำจะมีการย่อตัวลงมาอีกครั้งนะอาจจะลงมาตรงโซนเวน1460นะ1หรือ 1,000 หรือ 4,100 นะครับฉะนั้นตรงนี้ก็รอเป็นเน้นว่ารอย่อนะฮะแล้วก็ค่อยเก็บค่อยเข้านะครับตามแนวรับว่ามันมีความแข็งแรงมากน้อยแค่ไหน ส่วนสำหรับคนที่จะมีอยู่แล้วจะปิดสถานะคือขายทำกำไรไปก่อนระยะสั้น ก็ได้นะครับ แล้วก็รอมาย่อแล้วก็ซื้ออีกทีหนึ่ง ส่วนโอกาสในการที่จะขึ้นมา high เดิมตรงนี้ หรือทำ all time high นะครับ ตรงโซนบริเวณ 4375 บวกลบแถบนั้นเนี่ย ผมว่ารอดูเรื่องเฟดดีกว่านะฮะ ก็รอดูก่อนว่าจะออกมาเป็นทิศทางไหน ถ้าเป็นสัญญาณที่อย่างที่ผมเรียนไปว่าโอเคนะฮะ เฟดมีแนวโน้มในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยต่อในช่วงของปีหน้านะครับ ตั้งแต่ไตรมาส1เลย อันเนี้ยมีโอกาสเหมือนกันที่ หลังจากการประชุมเฟดเสร็จแล้วนะฮะ ถ้าเกิดว่ามันลงมาก่อนที่มันจะไม่ได้ขึ้นไปค้างเนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นมาเลยที่ด้านบน แต่ถ้ายังไม่เป็นแบบนั้นเนี่ยก็อาจจะยังไม่ใช่ เดี๋ยวอาจจะต้องติดตามกันต่อในช่วงสัปดาห์หน้าอีกทีว่าเป็นยังไง ก็แนะนำว่าทองคำดูหน้างานไปก่อนครับ แต่ตอนนี้ก็คือต้องเป็นจังหวะในการย่อตัวครับ
ค่ะ นะคะ ก็มอนิเตอร์กันต่อเนื่องนะคะ ผันผวนสูงนะคะ ขอบิตคอยน์นิดนึงนะคะ บิตคอยน์นี่จบรอบใหญ่หรือยังนะคะ โอกาสกลับขึ้นไปที่แสนเหรียญนี่ยังพอมีหวังไหมคะ
ตอนนี้ ตัวของ Bitcoin เนี่ยนะครับเรียบร้อยแล้วนะฮะใช้คำว่าจบรอบแล้วนะครับ confirmation เรียบร้อยนะครับสัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันว่านะฮะว่าBitcoin เองติดตามดูด้วยนะครับสิ้นเดือนนี้ถ้าดีดกลับขึ้นไปเหนือแสนไม่ได้โอกาสในการจบรอบมีสูงนะครับซึ่งก็แปลว่าเขาจะต้องใช้ระยะเวลาในการพักฐานค่อนข้างนานนะ MACD ตัดสัญญาณลงมาชัดเจนนะครับราคายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นไม่ได้สำหรับ time frame มันฉะนั้นตรงนี้เองมีโอกาสในการลงมาค่อนข้างเยอะนะครับมีโอกาสในการเหวี่ยงลงมาสูงแต่อาจจะมีจังหวะในการ rebound บ้างในระยะสั้นซึ่งเป็นแค่ระยะสั้นก็คือเป็น time frame day ที่ดึงตัวขึ้นมาการดีดตัวขึ้นมาตรงนี้เป็นโอกาสในการขายนะครับแนวต้านอยู่ตรงไหนบ้าง 92,000 กับ 100,000 ตรงนี้ก็คือใครมี position อยู่ก็คือขึ้นไปก็ short against port นะครับหรือว่าขึ้นไปใครจะเล่นสถานะฝั่ง short เริ่มมีความได้เปรียบมากขึ้นแล้วนั้นก็รอเด้ง short นะครับโอกาสในการกลับไปถึงแสนไหมผมเชื่อว่าไม่ถึงแต่ว่าเกือบจะถึงคือขึ้นไปแบบแตะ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 ปุ๊บแล้วก็มีโอกาสในการเหวี่ยงลงอยู่ดีฉะนั้นก็เน้นเป็นว่าเด้งนะครับแล้วก็ short นะครับหรือเด้งปุ๊บลด position ฮะ short against port ก็ได้ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณคุณก๊อฟมากๆเลยนะคะ ที่อัปเดตกลยุทธ์ให้กับเราในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ได้ครับสวัสดีครับ
คุณก๊อฟณรงค์เดช จันทรไพศาลจากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะกำหนดกลยุทธ์หุ้นนะคะ แล้วเลือกหุ้นเพื่อที่เราจะลงทุนในช่วงเดือนสุดท้ายของปี รวมไปถึงการถือหุ้นข้ามปีก็สามารถยังลงทุนได้นะคะ ภาพรวมของตลาดมีความผันผวนนะคะ ตัวของทองคำอาจจะต้องมอนิเตอร์กันอีกสักนิดหนึ่งรอดูผลการประชุม FOMC นะคะ ในขณะที่ทิศทางของ Bitcoin คุณก๊อฟมองว่าน่าจะจบรอบการขึ้นรอบใหญ่แล้วนะคะ นี่คือภาพรวมของทุกสินทรัพย์ที่เกาะติดในวันนี้ค่ะ ทุกท่านสามารถที่จะติดตามข่าวสารด้านเศรษฐกิจและการลงทุนกับเรา TNN Wealth ได้ทุกแพลตฟอร์มนะคะสำหรับวันนี้ธนวัฒน์ประชนและทีมงานสวัสดีค่ะ
เปิดมุมมองด้านเศรษฐกิจและการลงทุนที่เร็ว ลึก รอบด้านกับ TNN Wealth เจาะลึกกระแสการลงทุนรอบวัน ไม่พลาดทุกการลงทุน พร้อมปรับกลยุทธ์ไปกับนักวิเคราะห์ชั้นนำของประเทศ แล้วคุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ ติดตามไปกับเรา TNN Wealth